สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาดูเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับสองสามสี่แต่เป็นเลขสี่ตัวนะครับ เเราจะเห็นได้ว่านี่เป็นสูตรของงวดก่อนนะครับแล้วเป็นสูตรสำเร็จนะครับเมื่อเอาเลขงวดที่แล้วนะครับสองเก้าศูนย์สามนะครับมาใส่เข้าไปก็จะได้เลขสำเร็จทั้งหมดแล้วก็ถ้าดูสูตรงวดที่แล้ว มาตรงกับเลขงวดนี้นะครับก็คือตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ ตัว นะครับสี่ศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับสี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดที่มันตรงกันอยู่นะครับเห็นไหม สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดทีนี้ก็ ทุกเลขแล้วครับสามารถนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้นะครับนำไปเสี่ยงได้แต่ว่าให้ดูว่าตัวนี้มันมันสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดมันเป็นสูตรที่มันบังเอิญว่า มาตรงกับเลขที่ให้เด่นไปงวดนี้นะครับ ให้เด่นไปงวดนี้ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นสี่ตัวที่สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับนี่ไปดูตัวสูตรสูตรของงวดนี้จริงๆนะครับก็คือ ห้า สองเจ็ดสอง นะครับ สองเจ็ดสองทีนี้ก็จะได้เลขตามนี้นะครับเป็นเลขชุดสี่ตัวนะครับเราสามารถนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สอง สามได้นะครับ